สวัสดีครับ การรอคอยสิ้นสุดลงแล้วครับ เมื่อ Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดสี่ ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ โดยปล่อยออกมาเร็วกว่าที่คาดอีกด้วย การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่แบบจัดเต็มมากๆเลยครับ ที่สำคัญเราสามารถปลดล็อก Face ไอ ดี โดยไม่ต้องถอดหน้ากากอนามัยอีกต่อไป เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดสี่ ตัวเต็ม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดสี่ ตัวเต็มบน iPhone เท็น ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงเล็กน้อย แต่ Multi Core คงที่ความเร็วค่อนข้างนิ่งๆครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ผลลัพธ์โดยรวมยังทำได้ดี จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะชวนให้อัปเดตแค่ไหนไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone เท็น ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone เท็น ปรากฏว่า iOS สิบห้าจุดสี่ ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบห้าจุดสาม ในขณะที่ iOS สิบห้าจุดสามจุดหนึ่ง ใช้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น iOS สิบห้าจุดสี่ ตัวเต็มบน iPhone เท็น ความเร็วโดยรวมยังทำได้ดี แต่แบตเตอรี่ใช้เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้นะครับ ไม่มีอะไรน่าห่วง ได้ฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าใช้เพิ่มเติมเข้ามาเพียบเลยครับ เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ